สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboys
แนวแฟนบอยส์เย่
เบเบ
เย่
Welcome Welcome
เบเย่เย่เย่
Welcome ฉันต้องทำท่าไหนวะฉันต้องทำมือนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
<laughs>
<laughs> เหมือนคังคูใบไหมเหมือนไหมเออ
<laughs>
คราวนี้คราวนี้ทุกคนวันนี้เราเหลือสามคน แต่ว่าเป็นสามคนที่แบบพร้อมลุย
ใช่แล้ว
อืม
พร้อมแซบเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็น Special Edition ของพวกเราเหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าจะเป็น trailer เนาะ
ก็
ใช
อ๋
่
อ
เป็นเอ่อเป็น Official Teaser
เป็น Official Teaser อ่ะเรียกว่า teaser เป็น
อืม
teaser แล้วกันเป็น Official Teaser Official Teaser ของ
yeah
Wish You Luck
Wish you luck
อือฮึ
ขอให้รัก
ขอให้รัก
เพิ่งมาได้ไม่กี่
โชคดี
โชคดี
วันเองนะ
อ่าแล้วก็ด้วยความแบบโอ๊ยมันดูดี
ขอดูหน่อยนะ
เอาเลยไหมล่ะ เราก็เลยแบบว่าไม่อยากจะเก็บไว้
ขอดูหน่อยนะ
เพราะว่าถ้าเก็บไว้กว่านี้โดน spoil แน่
เพราะว่าเราตามเราตามมาจากเอ่อเซเลบท่านหนึ่ง
ถูก
อ่ะเซเลบท่านหนึ่งเซเลบท่านหนึ่งว่าอย่างไรยังไง
นั่นคือน้องต้นน้ำนั่นเอง
ที่ชื่อว่าต้นน้ำชื่อย่อว่าต้นน้ำนะโอเค
อ่า อ่าเป็นทางนักแสดงด้วยเป็นทั้งเซเลบด้วยสำหรับพวกเราเนาะอืม
สำหรับพวกเรา
เออแล้วก็ดีใจนะครับที่แบบว่าเห็นน้องต้นน้ำใส่เสื้อ
โอเค
Channel Fanboy อุ้ยน่ารัก
เออขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่นึกที่นึกถึงกันนะครับคิดถึงกันแล้วแบบที่สำคัญที่สุดเนี่ยใส่เสื้อเราไม่เท่ากับการที่ใส่เสื้อเราแล้วถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยนี่คือความน่ารักของน้องจริงๆต้องขอบคุณน้องต้นน้ำมากนะครับแล้วเราก็เลยแบบจะไปติดตามผลงานของน้องต้นน้ำกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง
อืม ครับ
ใช่
นี้จ้า Wish You Luck ขอให้รักโชคดีถ้างั้นเราไปดูกันไหม
ใช่ งั้น ไปเราไปดูกันเลยไหมไปครับ
อ่ะ
พี่ไปอยู่ไหนตอนอุกกาบาตชนเหรอ
หู
บนโลกเนี้ยมันมีคนที่มีทักษะในการเอาชีวิตรอดอะหลายรูปแบบ บางคนก็หนีเก่ง
ฟังแค่เสียงก็รู้แล้ว
เฮ้ย
คุณเซเลบ
แต่สำหรับกูเนี่ย โชคชะตาแม่งเข้าข้างกูตลอดเลยว่ะ
ให้มันมาแนวแหวกดีนะชูเกียร์
แล้วพี่อะมาจากไหน
ที่มาเดียว
เชียงใหม่อะ
เชียงใหม่เหรอพี่ ผมจะไปที่นั่นพอดีเลยอะ
ไม่ต้องไปแล้วที่นั่นอะมันไม่เหลืออะไรแล้ว
งั้นเอางี้แล้วกันพี่ ไปเชียงใหม่ด้วยกันกับผม เดี๋ยวผมยกให้เลยพี่เสื้อตัวเนี้ย
กูบอกมึงไงว่าเชียงใหม่อ่ะมันไม่มีอะไรแล้วก็ทุกครั้งที่กูเจอปัญหา มันก็มักจะมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกูเสมอแล้วสุดท้ายเนี่ยไอ้คนที่มาช่วยกูเนี่ยก็ไม่เคยรอดเลยสักคนกูแค่ไม่อยากเห็นมึงอะ
อืมโอ้ย
ต้องเป็นเหมือนคนพวกนั้นว่ะ
ลิตเติ้ล
ลิตเติ้ล
หุยดูเป็น special effect เยอะนะ
พี่รู้ไหม พี่ต่างหากที่โชคดีมาเจอผม
ถ้ามึงไม่ได้คิดอะไรกับกูอ่ะอย่าทำให้กูคิดกับมึงเกินกว่าพี่น้องได้ไหมวะ
ที่จริงอ่ะมึงทิ้งกูไปตอนนี้เลยก็ได้นะ
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่ บางที ผมก็คิดว่า พี่คงเป็นมนุษย์คนเดียวที่เหลืออยู่อะ
ซัมเมอร์สองพันยี่สิบสาม
โอ้
มาแนว
ตาแตกเลย
มาแหวกแนวมาอีกแล้วนะพี่ปอน
เฮ้ยมัน แหวกมากเลยนะ
ตาแตกเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วแบบ
นึกว่าจะเป็นแบบ ซีรีส์แบบ หวานหวาน
เออ
อืม
ใช่ฟังจากชื่อเรื่องเนาะ <laughs> นึกว่าเป็นแนวแบบว่าใสๆอะไรอย่างเงี้ย
เออดูแบบ
เฮ้ยแต่แบบ
มาไซไฟเลยว่า
น่าสนใจมากอ่ะ
เออปลาไซไฟอ่ะ ดูฉากฉากนั้นเมื่อกี้อะที่แบบก้อนหินอะไรลอยลอยลอยขึ้นมาแบบที่ตอนวิ่งหนีอะ
แล้วแบบ ใช่แล้วเห็นปะตอนแรกๆที่คนแบบสลายกลายเป็นผงอ่ะ
โอ้โห
เออ
อันนี้มันเป็นอันนี้เขาจะทำเป็นภาพยนตร์หรือเป็นซีรีส์นะ
ดีอ่ะ
เหมือนจะเป็นซีรีส์ไหมเนี่ย
แต่แสดงว่าเป็นซีรีส์ที่ฟอร์มใหญ่มากเลยนะ พูดถึงอะ
อืม แล้วฝีแล้วแบบอารมณ์การแสดงของทั้งสองคนเลยอะทั้งต้นน้ำทั้งน้องลิตเติ้ลเลยอ่ะ อุ้ยมันดีนะ แค่เห็นช่วงสั้นๆแค่เนี้ย
ชื่อผู้กำชื่อผู้กำกับ ชื่อผู้กำกับก็น่าน่าติดตามแล้วนะ
พี่มาเดี่ยวอีกแล้ว
ใช่
ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเห็นเห็นซี
จากทรีอาร์
ซีรีส์ต่างๆของพี่มาเดียวอ่ะหลายเรื่องเลยนะ
อืม
ทยอยปล่อยออกมาเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ทยอยมาหลายเรื่องอยู่อืมแต่ดูแล้วคือแบบ มันดูแล้วมันแปลกดีอ่ะพล็อตมันแปลก
อืม
คือถ้าให้เดาจากเรื่องก็คือเหมือนอุกกาบาตตกลงที่เชียงใหม่ใช่ไหม ถ้าดูนะ
อ๋อ
มันที่ไหนสักที่หนึ่งที่ไหนสักที่หนึ่ง
เออแต่ทีเนี้ยแต่ในเรื่องมันบอกว่าเชียงใหม่ไม่เหลืออะไรแล้วก็น่าจะโดนไปด้วยเชียงใหม่น่าจะโดนไปด้วย เพราะว่าที่
อ้าวโรงพยาบาลภูพิงค์อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่พี่ว่าพี่ว่ามันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนโลกล้างอ่ะเหมือนโลกว่าอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า เหมือนกับเนี่ย
เขาชวนกันไปเชียงใหม่ไง
ใช่ชวนไปเชียงใหม่แต่ว่ามันมันเหมือนว่าที่ที่ที่พี่เจอกันนะไม่ใช่ที่เชียงใหม่ไงแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่แต่
อืม
เขาชวนไปเจอเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้นน้ำบอกว่าเชียงใหม่มันไม่เหลืออะไรแล้วมันเหมือนแบบเหมือนแบบ
น่าจะโดนพังไป
ไปมาหมดแล้วอ่ะแล้วไม่รู้
พังไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่ะแล้วคือประเด็นคือ มันเหมือนกับเหมือนมนุษย์เป็นมนุษย์คนสุดท้ายอ่ะ
อืม
จำได้ไหมที่ที่ลิตเติ้ลเอ่อลิตเติ้ลพูดอ่ะ
หรือ
คือ
มันผมว่ามันผมว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาหรือเปล่าที่บอกว่าเหมือนเหมือนต้นน้ำเป็นมนุษย์คนสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยแต่เพราะว่า
คือตอนแรกอ่ะ
เออเออ
ในทีใน teaser มันมีตั้งเยอะนี่ มีลุงคนนะมีลุงคนหนึ่งด้วยมีผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยป่ะ
แต่ต้นน้ำเหมือน เออ เหมือนตอนแรกเลยเหมือนออกมาจากกระสวยอวกาศอะไรสักอย่างที่แบบเป็นแคปซูลนอนออกมา
ใช่ใช่ แล้วมีผ้าห่มเหมือนแบบห่มผ้าอยู่อะไรเงี้ยห่มคลุมห่มคลุมตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
อืม เนี่ย
เฮ้ย
มันคือโลก
อ่ะถ้างั้นแสดงว่า
ใจ
นี้ป่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะต้องมี Official Trailer ออกมาเนาะ
ถูก
อืม
หรือว่ามันเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้คือแบบว่าเหมือนกับที่เขาบอกว่ามันมนุษย์อะไปอยู่ดาวอังคารแล้วไง
อ๋
แล้วก็กลับลงมาอย่างนี้หรอ
เออแล้วก็กลับลงมาที่โลกอ่ะแล้วก็ไปเจอแบบ
อ
ไปเจอ
อ่า
ไปเจอแค่แค่ลิตเติ้ลน่ะ นึกออกไหม
อืมอืม
เออเออก็เป็นไปได้ ก็คืออาจจะตัวต้นน้ำอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่บนนู้นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ใช่เพราะมันเป็นกระสวยอวกาศมันลงมาถูกปะล่ะแล้ว
ก็ เออแล้วแล้วทีเนี้
ใช
ต้นน้ำอาจอาจจะเรียนแบบว่าเรียนประวัติศาสตร์มาว่าโลกมันถูกนั่นนี่นู่นนู่นนั่นงืออะไรไปแล้วหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ย่ ก็
เอ๊ะ
หรือไม่ก็ช่วงจังหวะที่อุกกาบาตตกชนโลกอ่ะต้นน้ำก็อยู่ข้างบนอยู่ไง
ใช่
เอออะไรแบบเนี้ย
หรือกลับกัน พวกที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นมนุษย์ที่อยู่บนอาจจะเป็นดาวดาวอังคารแล้วต้นน้ำมาบินไปไง พอไปทางนู้นปุ๊บแล้วทางนู้นน่ะอยากจะมาเที่ยวที่เชียงใหม่ ที่โลก ตอนนั้นว่าเอ้ยไม่ต้องไปแล้วแบบไม่มีอะไร
ไม่น่าพี่ว่าไม่น่าอันนั้น พี่ว่าเหตุการณ์มันน่าจะเกิดบนโลกแหละ
เพราะว่าสังเกตดีๆอ่ะลิตเติ้ลน่ะดวงตาเหมือนสีแบบแปลกๆ
เนอะเนอะแววแววแววตา
อืม
ไม่
สีแววตามันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่งั้นน้องก็อาจจะเป็นมนุษย์ที่อยู่บนดาวอังคารแล้วก็ลงมา
อ่ะ
ไม่แต่
พร้อม
ก็เป็นไป
ว่ามันจะมี
กับไอ้นี่
ได้
มันจะมีซีนที่มันจะมีซีนที่เหมือนกับตอนเนี้ยคือท้องฟ้าบนโลกอ่ะจำได้ไหมที่มันเหมือนแบบมีเห็นอุกาบาตมีเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเออเหมือนแบบดวงดาวมันจะใกล้เรามากแล้วก็แบบว่าเหมือนกับวงแหวนที่มันเป็นแบบหินหรือดาวหรือเศษวัตวัตถุอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็น
อ่าอ่าอ่า
background ที่ลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อะ
อืม
ส่วนตัวพี่มันเหมือนกับอันเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันถูกยิงกลับมาที่โลกแล้วมันก็เดี๋ยวกูจะพามึงไปเองเหมือนกับมันอยู่ๆก็มาเจอแบบลิตเติ้ลอย่างเงี้ยที่นี่อ่ะซึ่งไอตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่ตอนที่ต้นน้ำยังเป็นมนุษย์อยู่ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ตอนที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรยังไงก็ยังมีคนมาช่วยเสมอจำได้นึกออกไหม
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยไอพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าแบบอันเนี้ยเป็นอดีต แล้วอยู่ๆเขาก็ถูกยิงขึ้นเออคือแบบว่า move ขึ้นไปแบบดาวอื่น แล้วอยู่ๆอีดาวอื่นก็มีเหตุใดๆก็ไม่รู้อ่ะที่เขาจะต้องแบบว่านุ พุ่งกระสวยอวกาศมาแล้วก็มาลงที่โลกอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราพวกเราก็เริ่มอีกแล้วนะ
เออ
ไปกันใหญ่
<laughs> คือ
ออกน้ำออก
อ้าว
ดูดูแค่นี้แล้วเราขยายไปซะโอ้โหคนละสามสี่จักรวาลได้อะคิดดูแล้วกัน
ทะเลกัน
นาทีครึ่งแล้วก็ลากไปหนึ่งชั่วโมงได้นะเอาดีๆถ้าเราจะคุยกันดีๆไม่เพราะว่าภาพ
เห็นว่าของพี่ปอนของพี่ปอนก็พล็อตหนึ่งของแชมป์ก็พล็อตหนึ่งของผมก็พล็อตหนึ่งเลยอะ
ถูกถูก แต่ ที่สำคัญที่สุดพี่ว่าทุกเราเออพวกเราทุกคนเห็นตรงกันคือภาพสวยมาก
ใช
จริง่
ภาพสวยมาก ภาพถูกย้อมจนแบบแปลกตาแต่ว่าเป็นแปลกตาและมีความแปลกใหม่
อืม
อืมไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะเอาจริง
ซึ่งแบบ อ๋อดีแล้วมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องใหม่อ่ะเหมือนคำถามที่เราเคยไปถามแชมป์จำได้ไหมที่เหมือนคำถามที่เราเคยไปถามพี่พี่มาเดี่ยวว่าแบบว่าอยากทำแบบช่องไหนอะไรยังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ไซไฟว่ะ
จำได้ อืม
ใช่แล้วแล้วถ้าดูจากในตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ <coughs> เขาจะไปเอาสถานที่ที่มีอยู่จริงนั่นแหละมาทำเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรให้เป็นอีกเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอ่ะพี่ปอนนึกออกปะ
ใช่ใช่เช่นสมมุติว่า
ก็คือเหมือนประมาณว่าไป
สวนสนุกร้างใช่ไหม
เอออะไรแบบเนี้ย
เออ
มา
หอร้าง
เพราะว่าใน
อาคารร้างอย่างเงี้ย
เรื่องอาจจะเล่าให้เราได้ยินว่าเหมือนเชียงใหม่ไม่เหลืออะไรแล้วเงี้ยแต่เขาก็ไปหาสถานที่ที่เป็นดูแล้วเหมือนเหมือนโดนโดนพังโดนอะไรมาซึ่งจริงๆมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไอ้ตรงภูผาหน้าผาที่เป็นเหวเหวนั้นมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เออ ถูกถูก อ่าเหมือนแคนยอนอย่างเงี้ย
เอออย่างอย่างหนึ่งนี่เอออะไรเงี้ยก็คือถือว่าดี
แล้ว แล้วเวิ้งน้ำตรงนั้นอีกพื้นที่ชุ่มน้ำที่แบบว่าดูนั่งเรือตายแล้ว
ใช่ใช่ใช่อันนั้นด้วย
สวยเนาะ
แล้วดูย้อมแสงแล้วแบบว่าอู้ยตาย
สวยเนาะ
ย้อมเหมือนหนังภัยพิบัติที่เราเคยดูเลยนะพี่ปอน
ใช่ เพราะมันดูแห้งเหมือนแบบว่าโดนแบบ
เหมือนแบบ เอเลี่ยนบุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนโดนอีเนี่ยเหมือนโดนพวกแบบว่ากัมมันตรังสี
ใช่ใช่แบบนั้นนะเหมือนหนัง
อะไรอย่างเงี้ยไปหมดแล้วอ่ะคือแบบไม่มีชีวิตเหลือแล้วอ่ะ
หนังภัยพิบัติ ที่เราเคยดูกันมาอืมอืม
เออมันแบบเหมือนแบบเหมือนโลกถูก destroy หรือเหมือนถูกโลกถูกทำลาย
ถูกทิ้งร้างไว้เนาะเออ
ด้วยแบบ เออด้วยเคมีอ่ะ
เอออะไรแบบนั้น
สงครามเคมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วกลับมาเจอสีแบบนี้อย่างเงี้ยในเวิ้งน้ำนั้นเนี่ยอู้ตายแล้วมันดีจังเลยอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันดูโคตรจะมันเป็นสองคนที่อยู่แค่ท่ามกลางนั้นนะนึกออกมาเพราะภาพเขาไกลมากเนอะ
ใช่ ใช่
มันพอมันยิ่งไกลๆอ่ะมันยิ่งดูแล้วรู้สึกแบบโอ้โหโคตรจะเปี่ยวดายเลยอ่ะ
ใช่
เรื่องเนี้ย
ความเหงาอะอยู่ท่ามกลางความแบบไร้ชีวิตอ่ะ
อืม แล้ว เรื่องเนี้ยอย่างน้อยอะผมว่าเราจะได้เห็นสถานที่แปลกๆใหม่ๆของประเทศเราอีก
อ่า location
อืม
location ต้องมีผล location ต้อง talk อันนี้อันที่หนึ่งแหละอันที่สองพี่ว่าบทเนี่ย
ใช่ ใช่ เป็น unseen อะไรเงี้ยใช่ใช่พี่ปอน
บทเนี่ยนะต้องมาเพราะว่าเป็นไซไฟขนาดเนี้ยถ้าบทไม่พาเราไปไซไฟเนี่ยก็ไม่
อืม
ตาย
ไหวนะ
เหมือนเป็นเรื่องแรกป่ะพี่ปอนที่ดูแล้วเป็นไซไฟของไทยเราเนี่ย
คือคือมัน
เนาะ
ใช่ไหมเรา
เห็นถึงวิวัฒนาการเนาะจากตอนแรกออกจากรั้วมหาลัยมาละเป็นอาชีพนั้น
เนาะ
อืม
อาชีพนี้บ้างอันเนี้ยมาอีก step หนึ่งแล้วนะ beyond ไปอีกอะ
ออกนอกโลกไปแล้ว
ถูกเป็น ใช่แล้วมันไม่ใช่โลกเดียวกันแบบคู่ขนานไง
อืม ถูก
จริง
เอออันนี้คือมันเป็นแบบว่าในช่วงเวลาเดียวกันแต่
อันนี้คือ ในอวกาศเลยเออใช่
คนละจักรวาลเอออะไรอย่างเงี้ยเป็น space ว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมันดี
นอกอวกาศ
โอ้โห
ว่ะเฮ้ยตายแล้วไปไกลมากเลยชอบ
น่า น่าติดตามอ่ะเราเดามั่วซั่วกันไปอย่างนี้แหละทุกรอบแหละแต่เราดูแล้วเราดูแล้วน่าติดตามจริง
แล้วเราก็ขอเดาอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องการแสดงและขอเชื่อว่าขอผูกใจเชื่อเลยอันนี้พี่ขอผูกใจเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นดราม่าหนัก
ๆว่า เนาะ
อืม
ๆเพราะว่าลิตเติ้ลเล่นดราม่าหนักดีมาก
จริง ดี
อืม
แล้วในขณะเดียวกันต้นน้ำเองจริงๆแล้วว่าก็เล่นดราม่าดีนะ
ใช
จริง่
เพราะว่าฝีมือการแสดงน้องแบบที่ผ่านมาจากเรื่องแบบล่าสุดที่เราเห็นนะเห็นไหมดีนะ
ใช่ดี
เออ ขอเดาว่าจะต้องเป็นแบบว่า very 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 heavy drama อยู่บน
ใช่เพราะว่ามันมีคำหนึ่งเมื่อกี้ไง
อยู่บน อยู่บนพื้นฐานของอันนี้ด้วยนะ
ความหวังไม่สูญสลายเมื่อกี้ที่เขาเขียนไว้เห็นปะ
อ๋อเหรอ tagline นางเป็นแบบความหวังไม่สูญสลายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันมีตัวหนังสือตัวสีส้มเขียนอยู่อะ
อุ๊ยตายแล้ว อ๋อ
แต่มันจะเป็นภาษาที่อ่านแล้วดูไม่ใช่ภาษา
อ้าว
ภาษาปกติอ่ะพี่ปอนมันลากยึดยือให้เราอ่าน
อ่าอ่าลากเส้นยาวๆใช่ไหม
เออเออ
เนี่ยแสดงว่าเนี่ยนี่คือการดำรงอยู่ของมนุษยชาตินะเพราะว่ามนุษย์ดำรงอยู่ด้วยอะไร
ใช่
ความหวังและความฝัน
โอ้ยตายแล้วอยากดู
ก็ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นมนุษย์กลุ่มสุดท้ายก็ได้อะไรเงี้ยเขาจะอาจจะดำเนินเรื่องไปเป็นแบบนั้นก็ได้
เนี่ยเออ
อาจจะไม่ได้เหลือคนเดียว
แล้วอาจจะเป็นคำว่า the last
หรอกแต่อาจจะเหลืออยู่ อ่า
the last human being ด้วยนะ
อืม
อืม
เข้าใจไหมเพราะว่าอาจจะมีแบบว่า ใดๆที่เป็นมนุษย์เสมือนเพราะว่าเราอยู่ในโลกเสมือนมันมาเยอะมากนะ
เออเพราะ
แล้วการแตกสลายของแบบร่างแบบนั้นน่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องไปเจอแบบ เอ อาร์ หรือว่าไปเจอโลกเสมือนหรือเปล่า
ใช่เพราะเพราะเมื่อกี้ที่
โดยที่แบบว่าไม่มี
อ่า
พี่ปอนกับแชมป์บอกว่าสายตาน้องลิตเติ้ลมันไม่เหมือนกับสายตาของมนุษย์ปกติใช่ไหม
แบบ ใช่ ใช่
อืม
สีความแววในดวงตาดูไม่ปกติเนาะแชมป์เนาะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าย้อมสีสีฟิล์มมามันก็เลยเห็นเป็นแววตาสีนี้หรือเปล่าแต่มันชัดมากว่าไม่ใช่แววตาไม่ใช่สีแววตาปกติ
ของมนุษย์ อืมอืมอืม
อืม อะไรแบบเนี้ย
โอเค
หรืออาจจะเป็นแบบว่า โอ้ยไม่รู้ว่าว่าไซเบอร์มันจะกินหัวเราลึกแค่ไหนอะโอ้ยมันไปเยอะแล้วว่าทุกคน
เออ
ไปอีกแล้วนี่เราสามคนไปไกลมากแล้วนะหลายเรื่องมากแล้วนะ
ถูก ถูกถึงบอกว่าเราสามคนอ่ะเราเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆเราก็ เดาไปทางนู้นทางนี้ได้สักตลอดเลยอ่ะ เราไม่เคยกลัวหน้าแตกแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไปมากนะ กลัวอะไรอย่างดีก็แค่กวาดทิ้ง
<laughs> จริง
อ่ะ
เออ
แล้วเพื่อนๆที่ดูกับเราเนี่ย คิดเห็นยังไงว่ามันจะเป็นไปแนว่ทางไหนหรือแล้วน้องลิตเติ้ลในความคิดของคุณผู้ชมอ่ะ
ใช
เป็นมนุษย์ไหม
เออ
อืม
อันนี้คำถามเด็ดพี่อ้นจะให้อะไรถ้าน้องตอบถูก
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวมาคิดก่อนเพราะว่าเรายังเหลือเวลาเรายังเหลือเวลาให้
พี่อ้นบอกว่า
Official
trailer ออก
Teaser Trailer
เทรลเลอร์ไง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูใน
เออ
trailer อีกรอบแล้วกันเดี๋ยวหาของมาแจกก่อนถ้างั้นอ่ะ
เออเออเออเดี๋ยวให้พี่อ้น เออให้พี่อ้นหาของแจกก่อน
พอแล้วแหละเราเดากันมาเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยว
เออจริงจริง
ก็เนาะอย่างน้อยสิ่งเดียว
เราไปรออีกทีหนึ่งคือ Official Trailer อืม
ใช่สิ่งเดียวที่เรารู้คือ จะมาซัมเมอร์ปีหน้านี้แล้ว
คือ
อืม
แต่ช่องทางไหนอะไรยังไง
อยากให้พรุ่งนี้เป็นเดือนเมษาแล้ว
ใช่
ยังไม่รู้
โอเค
แต่ที่แน่ๆติดตามพวกเราได้แน่นอนจ้ะไม่ใช่ซัมเมอร์หน้าแต่เป็นคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้เราต้องขอขอบคุณทุกคนที่ใช้เวลาร่วมกันกับพวกเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่จ้าค่ายหนังนี้จะค่ายนี้เลยจ้า คำม่วน
คำม่วน Original
คำมอน Original อ่าขอบคุณมากๆนะครับ
โอเค
แล้วก็หวังว่าคาดหวังแล้วก็หวังใจอย่างยิ่งว่าพอ Official Trailer มาแล้วพวกเราก็จะมีการทำ Recap React เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
แน่นอน
เออเอาละครับ วันนี้พวกเราสามคนคงต้องลากันไปแล้วนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรแบบไหนยังไง จะเป็น Special เอ่อ Special Edition แบบนี้อีกหรือเปล่า มีทีมี trailer ใหม่มาให้เรา React Recap หรือเปล่า ก็แนะนำมากันนะจ๊ะ ยังไงติดตามกันนะครับ
ครับ
วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัร
บ
สวัสดีครัับบาย
บ